สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีตุลว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพร่างกายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่มีข้อข้องใจนะคะ มีข้อข้องใจที่อยากจะ รู้ว่าตัวเองในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้พี่ดาจะมาไขข้อข้องใจให้ทุกคนได้ทราบนะคะว่าเราจะแก้ไขแบบไหน หรือพี่ดาจะแนะนำทำอะไรนะคะเดี๋ยวคุณดูฟังคลิปพี่ดาได้เลยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยพี่ดาก็ขอแชร์คนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะด้วยนะคะ ใครที่แชร์ให้พี่ดา พี่ดาก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็สวยๆรวยๆเฮงๆ แล้วพี่ดาก็กราบงามๆนะคะ กราบทุกๆคนที่แชร์ให้พี่ดานะคะ อันดับหนึ่ง ที่พี่ดาจะพูดถึงคือเรื่องการงาน การงานในช่วงนี้นะคะ คุณจะอึดอัดมากนะคะสำหรับชาวราศีตุลจะอึดอัดเรื่องอะไรหนึ่งอึดอัดที่หนึ่งเหมือนมีเจ้านายอ่ะคอยจ้องจับผิดเราอยู่มีความรู้สึกแบบเรามีเซนส์อ่ะ ว่าเจ้านายที่ช่วงนี้ทำไมเจ้านายรู้สึกพูดไม่ค่อยลงล็อกลงตัวสร้างปัญหาปวดหัวให้เราเฮ้ยเราก็พูดดีนะ เราก็ไม่ได้ถกเถียงอะไรท่าน แต่ทำไมรู้สึกช่วงนี้ท่านรู้สึกจะหงุดหงิดมากนะคะแต่คุณไม่ต้องวิตกกังวลอะไร ยังไงก็ไม่ได้เรื่องร้ายแรงนะคะสำหรับเรื่องการงาน แล้วก็ใครที่มีโปรเจกต์ใหม่ๆช่วงนี้ก็ให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนนิดนึงนะคะ เพราะว่าปัญหามันจะตามมาหรือว่าหุ้นส่วนหรือว่า คู่กรณีอะไรอย่าให้ใครติดเงินนะคะ บางท่านนะคะจะชอบให้คนติดเครดิตก่อนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ระวังนิดนึงแล้วกันในเรื่องการงาน แต่เรื่องการเงินของชาวราศี ตุลในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินชาวราศีตุลในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเยอะนะคะ แต่ยังไงคุณก็ผ่านไปได้แบบวินาทีสุดท้ายนะคะ การเงินของคุณจะนำพามาในสิ่งหนึ่งก็คือคนที่มีรูปร่างท้วมนะคะ ที่เป็นผู้หญิงรุ่นคราวแม่คราวพ่อเรานะคะ จะเป็นคนที่ ชักนำนะคะในเรื่องการเงินมาให้หรือว่า ถ้าคุณไปติดต่อ ถ้าคุณไปติดต่อเรื่องการเงินในธนาคารนิติกรรมอะไรอย่างต่างๆในธนาคารนะคะ คุณก็ต้องเข้าหาคนมีเนื้อ นะคะ แล้วคุณจะผ่านไปได้ในเรื่องการเงิน แล้วก็ คนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้ไปเสี่ยงกับคนมีเนื้อนะคะ จะหญิงจะชายก็ได้ แต่มีเนื้อนิดนึง แล้วก็ขาวนะคะ แล้วจะนำพา แห่งโชคลาภมาให้คุณนะคะ แต่ไม่ได้ว่าส่งเสริมให้เล่นลอตเตอรี่เยอะแยะมากมาย ให้เล่นพอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องความรักนี้ถ้าใครที่เจอความรักใหม่ ก็ถือว่าความรักช่วงนี้กำลังหวานชื่นนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นความรักที่แบบว่าโอ้ถ้ามองแล้วน่าอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าใครมีความรักเก่าอยู่ก็เป็นความรักที่จืดจางนะคะ หรือรอวันที่เลิกลา นะคะสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายของชาวราศีตุลหนึ่งโอ้เรื่องฟันปัญหาเนี่ยกินอะไรหน่อยหรือทำอะไรหน่อยฟันจะมีปัญหานะคะแล้วก็จะปวดหัวไมเกรนนะคะหรือว่าคอเลสเตอรอลความดันอาจจะวูบวาบก็อดทนนิดนึง นะคะแล้วก็เข่าช่องท้องจะมีโรคเข้ามาเยอะนิดนึงนะคะแต่ไม่ได้ว่าร้ายแรงนะคะมันเป็นโรคที่แฝงอยู่ในรหัสของชาวราศีตุลเลยทางออกทางแก้ก็คือ1ชาวราศีตุลต้องไปทำบุญถวายหลอดไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียงนะคะแล้วชีวิตจะรุ่งโรจน์หรือรุ่งเรืองนะคะแล้วคุณก็ รอรับ โชคลาภการเงินเข้ามาได้เลยนะคะถ้าคุณทำอย่างที่พี่ดาแนะนำนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ วันนี้พี่ดาขอกราบขอบพระคุณงามๆแล้วก็ ขอบคุณนะคะที่มาฟังคลิปพี่ดาคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดี